លុយហើយលុយបាត ពាក់ការសម្រាប់លុយក៏ពាក់
សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានិយាយទៅកូនពៅខ្ញុំតាំងពីស្លាប់បាន23ថ្ងៃមកក៏ខ្ញុំអត់ដែលមកអើតទេដោយសារខ្ញុំអត់ចង់មកតែមកគឺអញ្ចឹងហ្មង។
ក្មេងស្រីម្នាក់នេះឆ្លងកាត់មកច្រើនណាស់ល្មមខ្ញុំដល់ចំណុចហ្នឹងខ្ញុំហត់សែនហត់ឆ្លងកាត់រឿងខ្លះរឿងដែលខ្ញុំមិន
นี่แหละครับท่านผู้ชม หลังจากที่ใช้ผัวนะครับ เอาสเปรย์สีแดงไปฉีดทับเงินบาทไทยนะ โดยที่มีรูปของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในนั้นนะครับ วันต่อมาครับ ผัวของนางก็ตุ๋ยนะครับ ตุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ ตอนนี้ ผัวตุ๋ยยังไม่พอ ตอนนี้ร้านเจ๊งแล้วครับท่านผู้ชมนะ ไม่มีใครเข้าไปกินอาหารอยู่ในร้านของสาวเขมรคนนี้แล้วครับนะครับท่านผู้ชม แถมยังผัวยังตุ๋ยไม่กี่วัน นางก็มารับกรรมซ้ำกรรมซ้อนนะครับ ร้านก็เจ๊งนะครับ ขายไม่ได้ขายไม่ดีนะครับ กิจการออนไลน์ก็ต้องปิดตัวลง ตอนนี้มาระบายความในใจนะครับ ฉันทำผิดอะไร ฉันรักประเทศชาติ ฉันรักบ้านเมืองของฉัน เนาะ ทำไมลูกค้าถึงใจร้ายขนาดนี้ ทำไมคนที่ทำดีถึงทำกับฉันแบบนี้นะครับ ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจนะท่านผู้ชม นี่แหละเขาเรียกว่า <coughs> กรรมตามสนองนะ คิดว่าตัวเองทำถูกนั่นน่ะนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยสั่งผัวไปทำถูกนะ ที่เอาสเปรย์ไปฉีดเงินบาทไทยนะครับ นะ เขารักประเทศชาติ เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะครับ เขาไม่ทำลายนะครับ จิตใจของผู้อื่นนะครับ ไม่ทำลายสิ่งของที่เป็นอันล้ำค่าของประเทศอื่นนะ ในอดีตเคยใช้เงินบาทไทย เคยใช้อาหารไทยนะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ แต่วันดีคืนดีมานะครับ ทะเลาะกันนะ แต่กลับเอาธนบัตรไทยเงินไทยมาใช้สเปรย์พ่นทับ โดยที่มีรูปของพระเจ้าอยู่หัวของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ อยู่ในนั้นนะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ทำอะไรไว้นะครับ กรรมมันก็ต้องตามสนองนะ เป็นไงครับทีนี้ ร้านก็เจ๊งนะ จะเอาชีวิตรอดทุกวันนี้ยังยากเลย ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา แถมยังไปร้องต่อหน้าสุสานผัวอีกนะท่านผู้ชม ไปเรียกผัวผ่านธูป กอดผัวผ่านธูปเนาะ มันไม่ได้ผลแล้วเนาะ การกระทำมันบาปหนักเกินไปนะท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์จะพามาดูสาวเขมรคนนี้นะครับ ทำพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ร้านเจ๊งนะครับ นะ
លីហើយលុយបាត ពាក់ការសម្រាប់លុយក៏ពាក់ការដែរច្រឡំ បាក់ឈឹងបណ្ដោយ មើលមានវត្តមានក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទៀត
ក្មេងស្រីម្នាក់នេះឆ្លងកាត់មកច្រើនណាស់ ល្មមខ្ញុំដល់ចំណុចហ្នឹង ខ្ញុំហត់សែនហត់ ឆ្លងកាត់រឿងខ្លះ រឿងដែលខ្ញុំមិនចង់ធ្វើ ខ្ញុំធ្វើទាំងបង្ខំ។ តែឥឡូវវាបានបាត់បង់អស់ហើយ ខ្ញុំខំស្ទើរតែពាក់កណ្ដាលជីវិត វារលាយមួយប្រព្រិចភ្នែក ទាំងឥឡូវហ្នឹងខួរក្បាលខ្ញុំនៅចំពេចចំពិលនៅឡើយ ថាវាមិនពិតទេ ថាវាមិនមែនជារឿងពិត ខ្ញុំទទួលយកអត់បានទេគ្រប់រឿង។ ខ្ញុំហត់ហើយ ខ្ញុំលែងចង់ទៅមុខហើយ តែខ្ញុំឮសំឡេងម៉ាក់ខ្ញុំ ឮសំឡេងយាយខ្ញុំ គាត់យំ ពេលដែលគាត់ឮថាខ្ញុំឈប់ចង់ដើរទៅមុខ ខ្ញុំចង់សម្រាក
นี่แหละครับ พี่ๆ พี่ๆ คิดว่ายังไงครับนะ สมควรให้อภัยไหมครับ กับพฤติกรรมของนางเขมรคนนี้นะครับ ที่ใช้ผัวนะครับ เอาสเปรย์สีแดงเนี่ยไปฉีดทับธนบัตรไทย โดยที่มีรูปของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในนั้นนะครับ พฤติกรรมแบบนี้สมควรสงสารไหมครับ สมควรให้อภัยไหมนะครับ บ่าวกีตาร์ได้เข้าไปดูแล้ว โอ้โห พฤติกรรมนะครับ ไม่น่าผัวถึงตุ๋ยเนาะ ไม่น่าร้านถึงเจ๊งนะครับ ยังมีหน้ามาร้องห่มร้องไห้ มาตั้งคำถามว่าฉันทำผิดอะไรเนาะ ฉันเนี่ยรักประเทศชาติ รักกัมพูชาเนาะ ในเมื่อผู้นำของฉันเนี่ยสั่งให้แบนเงินไทย แบนสินค้าไทยเนาะ ทุกรูปแบบ ฉันก็สั่งผัวของฉันเนี่ยไปใช้สเปรย์ทับนะ ฉีดพ่นปิดเงินไทยนะครับ ก็แค่นี้ ทำไมบาปกรรมมันถึงทำกับฉันได้วะฉัน ท่านผู้ชมเนาะ ทำไมมันถึงทำกับครอบครัวฉันได้ลง เนาะ ผัวของนางตุ๋ย นางก็ได้กอดรูปผัวผ่านธูปนะครับนะ ร้องห่มร้องไห้ กอดสุสานผัว คิดว่าผัวจะฟื้นขึ้นมานะครับ ไม่มีทางครับนะ ไปแล้วไปเลย <laughs> ไปรอที่ชาติหน้า นะ ไปรอผัวที่ชาติหน้านะ ส่วนเมียก็ต้องได้รับกรรมนะครับนะ กรรมซ้ำกรรมซ้อน ผัวตุ๋ยไม่นาน กรรมต่อมาก็คือร้านเมียเจ๊งนะครับนะ เป็นไงครับ ร้องห่มร้องไห้ทีเนี้ยเนาะ ขอความสงสาร อยากให้พ่อฮุนเซนมาช่วยเหลือนะครับ กิจการขายไม่ดีเนาะ อยากให้พ่อฮุนเซนมาส่งเงินช่วยเหลือ ไม่มีทางเนาะ คุณไม่มีหวังแล้วนะครับนะ โดนคนไทยนะครับนะ เป็นไงครับ อย่าหาทำนะ มีลูกสอนลูก มีพ่อบอกแม่ มีนะ มีญาติบอกญาตินะ อย่าหาทำนะครับนะ ตราบใดที่เราเนี่ยเติบใหญ่มาเพราะสินค้าไทย เงินบาทไทยนะครับ อย่าหาทำนะครับ บาปมากนะ โดยที่มี พระมหากษัตริย์ของคนไทยอยู่ในนั้นนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะ คนเขมร รู้ไหมว่าตอนที่เขมรอพยพมาให้ข้าวให้น้ำก็มีพระองค์ท่านนะคอยสนับสนุนให้ข้าวให้น้ำนะครับ คนเขมรมาอาศัยในพื้นแผ่นดินไทยอยู่ แต่กลับมาเนรคุณแบบนี้มันไม่ใช่นะครับนะ พฤติกรรมแบบนี้มันต่ำทรามมากนะท่านผู้ชม